โอ้ยดีใจมากเลยค่ะ เป็นรางวัลที่รู้สึกว่าผู้ใหญ่ให้ความเอ็นดูมาก ๆ ต้องขอบคุณทางเพจ Miss Grand Pageant Insider มากเลยนะคะ ที่เอ็นดูพิมพ์นะคะ แล้วก็เพื่อน ๆ ทุกคนเลยค่ะ ดีใจมากที่แบบตัวเองได้รับรางวัล แล้วก็เพื่อน ๆ ได้รับรางวัลด้วยค่ะ
อยากให้พิมพ์ช่วยพูดถึงรางวัลที่เราได้รับหน่อยลูก
อย่างแรกเลยนะคะก็คือ Pageant Choice Award ก็คือทางพี่ๆเพจเขาก็เอ็นดูเรามากอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะคะ ก็ได้คุยกับพี่ๆทางเพจนะทุกคนนะคะ ตั้งแต่ก่อนเข้ากองแล้วก็รู้สึกว่าทุกคนน่ารักมากแม้แต่แฟนคลับในเพจนะคะ ก็คอมเมนต์กันพูดเล่นกันเยอะมากๆเลย ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่เลือกพิมพ์นะคะ แล้วก็อีกรางวัลหนึ่งนะคะ เป็นรางวัล Global Beauty นะคะอันนี้เขินมากที่ได้รางวัลนี้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะ แล้วก็เดี๋ยวรอบ final นะคะ พิมจะทำให้เต็มที่นะคะ ที่สมกับที่ผู้ใหญ่ทุกคนเอ็นดูพิมพ์นะคะ
เดี๋ยวขออนุญาตไปทางริมก่อนเนาะอ่ะออยยังไงคะ
ค่ะ ก็อันนี้จริงๆเป็นแบบว่ารางวัลเขาเรียกว่า Best Evening Gown ก็เป็นดีไซเนอร์ซึ่งมันถูกถ่ายทอดมาในตัวออยนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากที่แบบว่าหลอมรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกับพี่โอ๊ตกูตูนะคะ ก็ดีใจกับพี่โอ๊ตกูตูด้วย แล้วก็ดีใจกับตัวเองที่ได้เขาเรียกว่าได้มาถ่ายทอดนะคะ ศิลปะอันนี้ให้กับทุกคนได้เห็นกันค่ะ
อะไรไงบ้างเพราะว่านอกเหนือจากชุดอะมันก็คือการ present ด้วยนะมันมีส่วนเหมือนกัน
ใช่ใช่ค่ะถึงบอกว่ามันเป็นการแบบหลอมรวมนะคะ ระหว่างการ present แล้วก็การดีไซน์ออกมานะคะ ซึ่งมันเป็นตัวออยมากๆ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็หวังว่าชุดนี้จะถูกใจทุกคนนะคะ
แล้วไผ่หลิวล่ะคะ
ค่ะก็วันนี้ได้รับเป็นของผลโหวตเนาะก็อยากอันดับแรกเลยก็คือขอบคุณทางเพจ Miss Grand Pageant Insider นะคะที่จัดกิจกรรมดีๆแบบนี้ขึ้นมาให้พลังชาวด้อมได้แบบว่ามารวมตัวกัน ก็อยากขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะคะ รวมถึงแฟนคลับทุกคนที่พากันโหวตแบบโอ้โหเขาไม่หลับไม่นอนกันเลยค่ะ แบบสู้ตายกันมากก็ต้องขอบคุณทุกคนแล้วก็รักทุกคนมากๆเลยนะคะ แล้วก็ในที่สุดได้แล้วนะ
ผู้ใหญ่บ้านค่ะ
เอ้ยผู้ใหญ่บ้าน
ผู้ใหญ่บ้านของเรายังไงคะ
รู้สึก
ผู้ใหญ่บ้านอ่ะ
สองรางวัลนะวันนี้
มีหลายตำนานแล้วคะเนี่ย อันนี้ตำนานที่3นะคะ ได้2รางวัลก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆขอบคุณสำหรับผู้ใหญ่ใจดี แล้วก็ที่แบบทุกคนเมตตาแล้วก็เอ็นดูหนูนะคะ หนูสัญญาว่าทำให้เต็มที่ แล้วพรุ่งนี้ก็มะรืนก็เป็นรอบ final แล้ว
ไม่ได้อีกวันหนึ่ง 29
อ๋อ 29หนูก็คงจะคิดถึงทุกคนแล้วก็คิดถึงพี่ๆแล้วก็คิดถึงพี่ๆนักข่าวทุกคน
ลองไม่ลองฮึบเป็นนักกีฬาต้องฮึบ
ดีใจมากๆค่ะ แล้วก็ ไม่คิดว่าตัวเองจะได้อะเพราะว่า2รางวัลเลยนะคะก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆขอบคุณทุกคนที่เห็นในศักยภาพของหนูนะคะขอบคุณมากๆเลย แล้วก็เป็นกำลังใจให้พวกหนูแล้วก็เพื่อนๆทั้งหมดทั้ง77คนนะคะ
รู้สึกยังไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยเพื่อน
รู้สึกไงบ้างกับชุดประจำจังหวัดที่แบบว่าการ present ของเรามันชนะใจอย่างเงี้ย
ชุดไก่ชนใช่ไหมคะด้วยความที่ว่าหนูอยากถ่ายทอดเอกลักษณ์ของความเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชให้มันเยอะที่สุด แล้วด้วย character ของเราอ่ะเป็นคนขี้เล่นหนูก็เลยหยิบยกชุดไก่ชนอะไรแบบนี้ค่ะขึ้นมาแสดงให้ทุกคนเห็นว่านครศรีของเราอ่ะ ยังมีวัฒนธรรมแบบไก่ชนที่แบบอยู่คู่กับวัดเจดีย์ไอ้ไข่มานานแล้ว แล้วหนูก็ถือโอกาสแบบเหมือนกับว่าแก้บนด้วยบนเวทีแล้วก็รำแก้บนไปเลย ก็ทำเต็มที่มากๆค่ะ ก็ถือว่าขลังมากๆนะคะ หนูคิดว่าชุดนี้จะถูกใจพี่ๆหลายคน แล้วก็อาจจะเป็นชุดประจำชาตินะคะ ให้ใครสักคนคนมงนะคะ ถือออกนอกประเทศไปเลยค่ะ
ถือไปเลย
ถือไปเลยเหรอลูก
ถือไปเลยบินไปเลยค่ะ
ล่าสุดแล้ววันนี้เราถือว่าเหมือนเป็นมามืดของวันนี้เลยนะตัวเราเองอ่ะ
วัน คือจริงๆแล้วหนูคิดว่าไม่มีอะไรจะเสียแล้วทุกคนมันเป็นวันที่แบบอีก2 วันเราก็จบแล้วอ่ะหนูคิดว่าทำให้เต็มที่ที่สุดดีว่าซึ่งก็มันจะไม่เสียใจถ้าทำเต็มที่เชื่อเลยว่าจะไม่เสียใจเลยวันนี้ก็ทำเต็มที่แล้วไม่เสียใจมีแต่ความยินดีแหละทุกคนก็เห็นไหม หนูไม่เคยได้รับแบบสื่อมวลชนเยอะขนาดนี้เลยแล้ววันนี้หนูมีโอกาสที่แบบจะได้พูดแล้วก็ มายืนต่อหน้าทุกคนหนูคิดว่าหนูทำให้ทุกคนรักได้แล้ว แล้วก็ฝากรักเพื่อนๆของหนูทั้ง76คนด้วยนะคะขอบคุณค่ะ
ต่อไปน้องเกดยังไงคะ
ดีใจมากๆเลยนะคะที่ได้รางวัลนี้ หนูรู้สึกว่าความพยายามมันไม่เคยทรยศใครจริงจากที่พี่ณวัฒน์ได้พูด
อ่า
หนูเองก็ไม่ใช่คนที่ มีเขาเรียกพรสวรรค์ หนูมีแต่พรแสวงแต่ครั้งแรกหนูจำได้ว่าหนูเดินบนส้นสูงหนูเดินไม่ได้ แล้วหนูรู้สึกมีความสุขที่วันนี้หนูมาสู้ในฐานะเด็กคนไม่ใช่ในฐานะเด็กจะสู้ในฐานะนางงามคนหนึ่งที่ไม่เคยเอา story เรื่องของความจนหรือว่าเรื่องของเด็กมาเป็นความพิเศษหรือว่าจะ special กว่าใคร ดังนั้นหนูรู้สึกภูมิใจจริงๆ ขอบคุณทีมของหนูที่ช่วยเมตตาหนูมาตลอด แล้วก็ขอบคุณที่พี่สื่อทุกคนที่ให้แสงให้ที่ยืนของหนูตรงนี้ แล้วก็ขอบคุณที่เป็นอีกหนึ่งคนที่ช่วยเป็นบันไดอีกหนึ่งขั้นให้หนูประสบความสำเร็จ หนูสัญญาว่าต่อจากนี้หนูจะทำให้ดีที่สุด เพื่อจะอนาคตของตัวเอง แล้วก็เพื่อจะดูแลพ่อแม่ได้ค่ะ
หลายคนชมเรามากวันนี้ว่าเราแบบว่าเปิดสวยมาก
หนูเอาตรงๆความสำเร็จก็ไม่ได้อยู่ที่หนูคนเดียวมีพี่ๆทุกคนที่คอยให้ช่วยเหลือ support พี่ๆในทีม พี่ๆสื่อแล้วก็พี่ๆในด้อมที่คอยแบบเกดเธอต้องปรับตรงนี้เธอต้องแก้ตรงนี้นะยังไงก็ฝากเข้าด้อมเกดด้วยนะคะ เพราะว่าหนูต้องการหาแฟนคลับจริงๆหนูพูดตรงว่าหนูมาเวทีนี้เป็นครั้งแรกหนูประกวดแพร่ครั้งแรกแล้วหนูก็มงรู้สึกว่ายังไม่มีคนรู้จักหนูมากหนูฝากกับพี่ทุกคนช่วยเมตตาแล้วก็เอ็นดูหนูด้วยนะคะ แล้วหนูจะสู้ให้เต็มที่ที่สุดในฐานะผู้หญิงคนหนึ่งค่ะ
อ่ะทีมเป็นตัวแทนหน่อยค่ะ ฝากรอบ final หน่อยค่ะ
ค่ะ ค่ะสำหรับรอบ final นะคะ วันที่ 29 นี้นะคะ ก็เป็นรอบสุดท้ายแล้วที่พวกเรา Miss Grand 2023 นะคะ จะได้ขึ้นโชว์นะคะ อยากฝากทุกคนนะคะว่าพวกเราอะตั้งใจและพยายามมากมาตลอดทั้ง 1 เดือนนะคะ โชว์ final สนุกแน่นอนซ้อมเต้นกันมันสะบัดค่ะ อยากให้ทุกคนนะคะมาดูนะคะ บัตรนะคะก็ยังมีขายอยู่ตอนนี้นะคะ อยากให้มาดูที่หน้างานจริงมากทั้งแสงสีเสียงนะคะ แล้วก็ความแซ่บของพวกเรานะคะ ก็บอกเลยว่าสนุกจัดเต็มแน่นอนค่ะ วันที่ 29 นี้เจอกันนะคะ หรือถ้าใครไม่สะดวกมาจริง ๆนะคะ ก็สามารถดูได้ที่ Grand TV นะคะ เวลา1 ทุ่มตรงนะคะ แล้วเจอกันนะคะทุกคน